นะครับ นะฮะเดี๋ยวก็ให้ดูนะฮะให้เพื่อนได้ดูกันนะครับว่ารถที่ย้ายตำแหน่งโช้คแล้วเนี่ยนะครับประสิทธิภาพของการทำงานของโช้คเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ความหนึบของ MARVEL เนี่ยแกน 16 นะครับคันนี้นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนได้ดูกันนะครับอ้าวอ้วนกดให้พี่หน่อย นี่นะฮะ เพื่อนๆสังเกตไหมครับเดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆนะครับ พาไปดูใกล้ๆนะฮะ อ้าวอ้วนกด ฟาบกด ฟาบ นะฮะเวลายุบเนี่ยมันจะ นุ่มนะครับแล้วก็จะค่อยๆคลายตัวนะครับด้วยความหนึบนะครับมันจะไม่เด้งหยึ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 งนะครับเพื่อนๆลองไปกดรถตัวเองดูนะครับว่า อาการเป็นยังไงนะครับแล้วมาดูเปรียบเทียบกับคลิปที่ผมถ่ายไว้ให้ดูเนี่ยนะครับว่าเป็นยังไงเหมือนกันไหมนะฮะลองสังเกตดูนะครับอ่ะ กดอีกทีนึงอ้วนโชว์หน่อยนี่ นะครับไปดูช่วงล่างกันนะฮะเดี๋ยวดูตอนกดช่วงล่างกันนะครับ อันนี้คือเป็นรถที่ย้ายตำแหน่งโช้คนะฮะ นะครับย้ายตำแหน่งเป็นโช้คตั้งนะครับอ้าวอ้วนกด นะครับ เห็นไหม เนี่ยโช้คที่อยู่ในทิศทางตรงนะครับ เพื่อลด ความร้อนสะสมในกระบอกโช้คอะไรทั้งเงี้ยนะฮะก็เป็นข้อดีนะครับก็หนึบๆนะฮะเนี่ยมาถอยอีกสักทีนึง เอาให้หมดแรงไปเลยว่าเนอะ